เอาแล้วนะครับคลิปวิดีโอนี้อยู่กับช่วงตั้นเดอะเกมหาเกมเล่นไปวันๆโอเคไป ไปกันต่อ ไปกันต่อกับคลิปที่แล้ว อะไรวะเนี่ย ผมตายจนได้อะงั้นผมลองไม่ใช้ชิป ชิปล็อกดู เฮ้ย มันไม่โดนอ่ะ อะไรอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอเคเกือบไปแล้วเซฟโอเค <laughs> โอ้โห วาร์ปได้สมจริงมากเลย อ่า อ่ามันอาจจะดูแปลกๆนะครับเพราะว่าผมเปิด night mode อยู่ ผมรู้สึกว่ามันดูสวยอ่ะเนี่ย โอเคเกือบไปแล้ว เงี้ยว ผมยังเหลือสกิปอีกสองรอบนะครับเนี่ย มันอุ๊บเลยอ่ะ มันอุ๊บอีกแล้ว อุ้ย มีทางลับด้วย อ่ะถ้าทุกคนไม่ชินเดี๋ยวผมเปิดให้ มันสว่างมากเลยทุกคน
เดี๋ยว
นี่คือผมเจอตายหลายรอบ วันเสาร์อาทิตย์ อ่าคลิปผมมีคุณภาพแน่นอน แต่วันอื่นอาจจะมั้ง นี่ไงได้ละ นี่ ที่เดิมเลย สองสาม โอ้ไม่ ไม่ทัน สามโอเค โอเค โอ้ มันเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆมากแบบโคตรยาก จะโดนลบ อุ้ยอันนี้ หนึ่งสองสาม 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 เอ้า โอ้โหหนึ่งสองสาม โอเครีบเลยเพราะว่าไอ้อันนั้นน่ะมันจะ ผมผมไม่น่าเล่นท่าเลย อืมที่ผมจะเล่นเมื่อกี้คือ กระโดดออกข้างวาร์ปเนี่ยแบบเนี้ย นับผิดจนได้ อุ้ยอุ้ยทัน โอ้โห รีบๆไปกัน ผ่านนะ คุณเห็นด้านบนของผมไหม คำวิคำว่า skip stage เนี่ย อืม เฮ้ยผมผ่านได้ยังไงอะมันเป็นไปได้ไงอะเฮ้ย จริงๆแล้วผมผมผมพ้นผ่านตั้งแต่วันวาร์ปออกออกมาแบบนี้เลยอะ โอเคไป อ๋อตายจะจนได้ โอเค ว้า แค่กระเด็น อะไร คือกระเด็นเนี่ย แค่กระโดดแค่นี้ยังตาย แค่กระโดดแค่นี้ยังตายเลย แบบนี้จะไปเล่นเกมอะไรได้เนี่ย โดนโดนไม่โดน ถอยหลังถอยหลังแล้วก็วาร์ป ว้าว โคตรไทยออก ไม่ไหวแล้ว ผมจะ speedrun ละ อ้าวมันก็ง่ายนี่หว่า เออทำไมเราเราตายบ่อยจังวะ โอ้ เดี๋ยวนะ เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่ใช่อย่างที่ผมคิดใช่ไหม ไม่ใช่อย่างที่ผม อ๋อโอเค ตกใจหมดเลย เนอะว่าให้ผมกระโดดไปด้านหลังตรงนั้น โอเคผ่านแล้วผ่าน นี่ทำอะไรได้ มันค่อยๆหายเหรอ เจ็บเนี่ย ไง เฮ้ยเฮ้ยจริงจริงจริง มันจะค่อยๆหายนะครับเนี่ย อันนี้กระโดดทำไมล่ะ โอเค อ้าว เฮ้ยหยุดเป่าหูดิ โอเค ผมผมผมเริ่มคุยกับบอท มันแบบเรื่องเรื่องอะไรก็ไม่รู้ มันโคตรหนวกหูอ่ะ ชึบชึบชึบวาร์ป yes วู้ เดี๋ยวอันนี้คือ โอเคผมรู้แล้ว โอ้โหด่าหลังๆโคตรยากเลยอะ แต่ถ้าผมไม่ติดเล่นผมก็ไม่ตายหรอก โอ้ มันยังจะมีอีกเหรอ โอ้ย ไอ้เรื่องจะมีให้ตืดตืดตืดตู้มเลยอะ ลงมาเร็ว อย่าทำให้ผมผิดเลยผิดหวังนะไอ้แท่นยืนน้อย โอ้จะเป่งแล้ว โอ้ ทำไมมันเป็นแบบนี้ ด่านแรกๆมันก็ ผมเศร้าแล้ว มันยากจังฮะ เหลืออีกหนึ่ง ต้องใช้อย่างให้คุ้มแล้วเนี่ย ถ้าไปเจอด่านที่ที่ยากกว่านี้ก็ไม่น่ารอดนะ หมายถึงผมอะไม่ไม่น่ารอด อุ้ยเมื่อกี้เกือบโดนแล้ว Yes อ่า How do I feel after make อ๋อ โอ้โห ด่านเลยวะเนี่ย ต้องรีบเลยเนี่ย ใครมันจะไปผ่านได้เนี่ยด่านโคตรยากเลยอ่ะ อ่า คลิปคลิปนี้ผมอาจจะเสียงดังไม่ค่อยได้นะครับเนี่ยถ้าเมียนทุก คน ต้องได้ยินเสียงผมโวยวายแน่นอน แต่มันยากจริงนะ อ้าว เอ้ยอย่าทำแบบนี้โอ้โห เอาใหม่ใหม่ เออ ผมยืนอยู่นิ่งๆได้นะสิปัญหาถ้าผมยืนอยู่นี่ผมก็โดน โดนไอ้ ไอ้ที่ผมเหยียบอยู่มันก็จะหายโอเคไป เกิดอะไรขึ้นวะ โอเครอรอรอ แค่ไม่ไม่มีอุปสรรคก็ยากนะแต่อันอันนี้มันมีปัญหาผมต้องขอโทษทุกคนด้วย ผมต้องขอโทษทุกคนด้วยมันยากเกิน อ่ะเดี๋ยวด่านสุดท้ายเหรอ มีทีมเฮลเอามาทำแปะอะไรเนี่ย ผมชอบสีแดง และชอบที่ทาวเวอร์โอ้ นี่สินะถึงจะเรียกว่าคำสาปที่ไม่มีวันหยุดหย่อน เราผ่านด่านนี้ไปแล้วใช่ไหมนะครับทุกคน มาตรงนี้ต่อ คำสาปสินะ โอเคครับคลิปวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายผมต้องไปพักแล้ว